กลับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยกับผมกายบรินอีกครั้งครับ เมื่อสักครู่เรากำลังพูดถึงเกี่ยวเรื่องการทำอาชีพเครือข่ายขายตรงยุคก่อนแล้วก็ยุคปัจจุบัน คราวนี้เรามาพูดถึงยุคอนาคตมั่ง ว่ารูปแบบโดยเฉพาะบริษัท New เค ซี Life Network จำกัดเนี่ยถือว่าเป็นนวัตกรรมการตลาดแนวใหม่ส่วนจะใหม่อย่างไรไปค้นหาคำตอบจากคุณปราโมทเลยครับเอางี้คุณปราโมทเราเปรียบเทียบเขาเรียกว่าคร่าวๆแล้วพอให้เห็นน้ำจิ้มแล้วว่าเออ
ครับ ครับ
ยุคก่อนทำตลาดแบบนี้ยุคใหม่ทำแบบนี้
ครับ ครับ
มาดูว่า New เค ซี Life เนี่ยทำตลาดแบบไหน
New เค ซี Life เนี่ยถูกพัฒนามาจากรุ่นเก่าๆนั่นแหละนะครับ
ครับ
อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเกิดจากคณะผู้บริหารซึ่งจริงๆแล้วท่านผู้นำนั่นแหละเป็นประธานของบริษัทอย่างที่
ครับ
ตามตามตามนโยบายที่ว่าตามตามโครงสร้าง
ตามโครงสร้างอ่า ครับ
คือ คอนเซปต์คนทำจริงก็คือผู้นำไม่ใช่ประธานทำ
เออ
อ่าอย่างที่บอกนะครับ
เพราะแต่ละคนเป็นประธานกลุ่มอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับอ่ะ
อ่ามันก็จะมีเอาตัวนั้นเป็นตัวหลัก
ครับหนึ่งละเขามีความภาคภูมิใจนะ
อ่า ครับ
อ่าเขามีความรู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจของเขาอันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมการบริหารแบบใหม่
ถูก อ่า
นะครับอ่าสองเลยนะคือก็คือในเรื่องของสินค้า
ครับ
สินค้าเนี่ยเมื่อกี้เราได้บอกไปแล้วว่าเรามีการคัดกรองอย่างดีไม่ว่าจะเป็นคุณภาพราคากฎหมายถูกสอดคล้องหมดคะนงคะแนนเอาไปคำนวณเป็นรายได้ได้แล้วสินค้าก็สำคัญอยู่ในเทรนด์อยู่ในเทรนด์คืออยู่ในยุคอยู่ในสิ่งที่เป็นคนส่วนใหญ่ต้องการ
อืม อืม ก็คืออยู่ในกระแสต้องการของคนแหละใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
อ่าเช่นตัวตัวของที่เป็นสุขภาพองค์รวม
เออ
มีเบต้ากูแคน
ครับ
นะส่วนผู้หญิงเนี่ยเยอะมากนะปัจจุบันผู้หญิงเยอะ
โอ้โหเยอะมากนะ
แล้วผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้อยู่ไฟเวลาที่คลอดลูกออกมานะคลอดลูกออกมาแล้วมีการแข่งขันสูงต้องรีบไปทำงานเพราะฉะนั้นไม่ได้อยู่ไฟพอไม่ได้อยู่ไฟมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภายใน
ครับ เออ มดลูกภายในไป
อ่ามดลูกภายในตรงนี้ก็จะมีตัว บี วัน
บีวัน
นะที่ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความสวยความงามลดน้ำหนักไปในตัวผิวขาวแล้วก็ช่วยภายในของผู้หญิง
ครับ ครับ
และอีกตัวหนึ่งก็คือส่วนใหญ่คนเนี่ยจะมีน้ำหนักส่วนเกิน
แต่แต่แต่บีวันเนี่ยต้องใช้คู่กับสบู่สมุนไพร
อ่าอ่าใช่ใช่เพราะว่า
ฟิตทูยูนะ อันเนี้ยพลาดไม่ได้เลย
ฟิตทูยูทำไมต้องใช้คู่เพราะมีหญ้าดุยแพร
เออ
นะฮะหญ้าดุยแพรเมื่อเร็วๆนี้หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ลงหน้าหน้าหนึ่งเลยนะฮะว่า
ครับ นี่ออกมาตอบโจทย์เลย
ใช่ครับเพราะว่าช่วยในเรื่องของกระชับ
ครับ กระชับเออ
ช่วยในเรื่องของกลิ่น และเป็นสมุนไพรทั้งตัวมีทำให้สาบสาบสาวออกมานะภาษาชาวบ้านเขาเรียกสาบสาว <laughs> สาบสาว
ครับ <laughs> สับสาว มีกลิ่นหน่อยนะ
มีมีกลิ่นที่เกี่ยวกับทางเพศอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง
ครับอืม
ตรงนี้เดี๋ยวใครได้ใช้แล้วก็จะได้รู้นะฮะสิบปากว่าไม่เท่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำ
ครับ
นะเพราะท่านต้องไปสัมผัสเองนะครับฟิตทูยู
แต่แต่แต่ฟิตยูผมเคยใช้นะใช้ไปเกือบก้อนแล้ว
ครับ ครับ
แต่เวลาฟอกหน้านะแรกๆมันจะแสบนะไม่ใช่ไม่ใช่แสบนะ
ครับครับ เป็นการปรับสภาพ
เออปรับสภาพแสบเราเราทนทนไป
ครับอ่าครับ ครับ
หลังๆมาหน้าชักด้านเพื่อ เขาเรียกว่าหน้าหนาขึ้น
ครับครับครับ
แต่หน้าผมเริ่มผ่องขึ้นไหนคิดดูแล้วกันปกติหน้าผมจะค่อนข้างจะ
นะฮะ ครับ อ่าคือคือในช่วงที่แสบเขาอาจจะไปทำงานอาจจะมีการปรับสภาพ
คล้ำมันดูผ่องๆปรับไปกัดผิวหนังบางส่วนมันอะไรนะทุกวันนี้อยู่ตัวแล้วอ่า
อ่า ขจัดเซลล์เก่านะครับ
ครับต้องยอมรับว่าสบู่ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยเนี่ย
ครับครับ อ่าครับตัวนี้ใช้คู่กับ
อ่า
บี วัน นะฮะเป็น double เลยนะฮะ
ครับ
double
อืมครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวซิลวี่นะฮะในหมวดของสินค้าเนี่ย
เออ
ซิลวี่คือตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วคนเนี่ยรับประทานอาหารอะไรเข้าไปไม่ได้ระวังหรอก
ครับ
กินตามไม่ได้ตามหิวแต่กินตามอยาก
ตามอยาก
แล้วก็กินไอ้พวก junk food เนี่ยมันเยอะนะฮะหมายถึงพวกที่เป็นอาหารขยะ
เออ ครับ
หลายๆอย่างไม่อยากเอ่ยชื่อนะฮะอาหารขยะก็คือที่ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วก็มีแป้งไขมันเยอะกินเข้าไปให้อิ่มเฉยๆและอร่อย
เออ กินเข้าไปเฉย เออ เออ
อร่อยกับอิ่มเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้คุณประโยชน์มันจะมีน้อยแต่มันจะเข้าไปสะสมเพราะฉะนั้นซีวีตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องลดน้ำหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสังเกตดูให้ดีสินค้าเราอยู่ใน
ครับ อืม น้ำหนักอืม
in trend อยู่ในอยู่ในกระแสของความต้องการนะครับ
ครับ อ่า
แล้วมาในเรื่องของแผนการตลาดเนี่ย
เป็นไงตอบโจทย์ไหม
ตอบโจทย์มากเพราะว่าเราออกแบบมาให้มัน
ครับ
รองรับนะฮะถ้าเปรียบเทียบเครื่องมือหาปลานะก็จะมีคันเบ็ดมีตะข่ายมีแหมีสุ่ม
อืม
อันนี้เป็นอวนเลย
เป็นอ้วนเลย
เป็นอวนนะเป็นอวนใหญ่
เปิดเปิดกว้างเลย
นะฮะดักปลานี่คือดักดักดักทุกประเภท
ดักกว้าง มันดักได้ไงอ่ะ
ปลาปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่คือได้หมดอวนเขาเรียกอวนตาถี่
อ้วนตาที
อวนตาถี่นะฮะก็คือก็คือรองรับนะฮะคนที่ต้องการขายของ
เปิดกว้างเลย ครับ
อ่าใครต้องการขายของเนี่ยขายของได้เลยเฉพาะขายปลีกอย่างเดียวนี่ได้กำไรเยอะและคุณภาพสูงไม่อายใคร
ครับ
นะครับแล้วถ้าเปรียบเทียบกับพวกซิงเกิลทำการตลาดซิงเกิลแหมไปพาดพิงเขา
เออ
ก็คือทำการตลาดที่ไม่ได้เป็น เอ็ม แอล เอ็ม นะฮะก็สามารถสู้ได้เพราะราคาต่ำมาก
อ่า ราคาต่ำ
นะครับหกร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยกว่าบาทเก้าร้อยกว่าบาท
ครับแค่แค่สมัครสมาชิก
อ่า
เขาเรียกได้สิทธิพิเศษต่างกันเลยนะ
เดี๋ยวนั้นเลย
ถ้าไม่เป็นสมาชิกนี่อีกราคาหนึ่งราคาข้างกล่องเลยนะ
ครับ ครับก็แค่กรอกใบกรอกใบสมัครได้ราคาลดทันทีไม่ต้องเสียค่าสมาชิกครับเป็นโปรโมชั่นครับ
เออ ไม่ต้อง อ๋อไม่ต้องจ่ายตังค่าสมาชิก อ๋อโปรโมชั่น
อ่าเป็นโปรโมชั่นกันยาวๆเลย
เปิดหน้าด่านเลย
นะฮะ ครับผม
แค่กรอกใบสมัครเป็นสมาชิกซื้อในราคาสมาชิกทันที
ครับ ครับครับ
นี่คือข้อดีครับ
ครับเป็นโอกาสของพวกท่านนะครับ <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางค่ายเนี่ยเฉพาะค่าสมัครอย่างเดียวก็ก็ก็สามร้อย
สองสามร้อยอ่ะ
สี่ร้อยบางทีเก้าร้อยถ้าเป็นต่างประเทศไปถึงเก้าร้อย
บางค่ายก็ห้าร้อยก็มีเออ เก้าร้อย
เก้าร้อยบาท
สมัครอย่างเดียวนะ
ไม่ได้อะไรเลยนะฮะเออได้ได้ก็คือได้คู่มือได้อะไรต่างๆแต่พวกนั้นเดี๋ยวเราเข้ามาที่บริษัทเรามีฟรีให้
อ่า ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของแผนการตลาดเนี่ยคือตอบโจทย์เพราะรองรับนะครับหนึ่งละคนชอบขายของ
เออ ครับ
สองละคนชอบทำทีม
ฮะ
นะแผนการตลาดถูกออกแบบมาที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมีมีมีเงื่อนไขที่ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรมากมาย
ครับ
นะครับ present กันอย่างเข้าใจง่ายๆ
ฮะ
ถ้ายังไงเชิญที่บริษัทแล้วก็จะได้รู้นะครับจะได้รู้แบบจริงๆตรงนี้เวลาไม่มีพูดแผนอยู่แล้วแต่แต่บอกได้เลยว่าง่ายมากๆแล้วก็ทันสมัยมีใครเป็นนักลงทุนก็สามารถที่จะเป็นศูนย์นะฮะเป็นโมบายก็จะมีค่าคีย์รหัสค่าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ อ่า
ในเรื่องของแผนการตลาด
ไม่สลับซับซ้อนนะ
ไม่ครับไม่ครับ
ผมเห็นหลายค่ายหมกเม็ดชอบหมกเม็ดหมกเม็ดอ่ะ
ครับจริง
ตอนแรกบอกเอ้ยเข้าไปลุยๆแต่เขาโอ้ขั้นตอนเยอะเหลือเกินพอไปถึง
ๆอ่าครับ
เพราะอะไรอย่างนั้นอ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากทางฝรั่งมังค่า
อืม
ประเทศต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีความ active สูง
ครับ
นะความกระตือรือร้นสูงแต่คนไทยเราเนี่ยก็
อ่า ไม่ใช่แบบนั้นนี่
คนไทยเรามีความกระตือรือร้นเอาเป็นว่ามีความกระตือรือร้นน้อยกว่าน้อยหน่อยน้อยหน่อยก็เลยก็เลยไม่เหมาะกับแผนที่มีเงื่อนไขแบบนั้น
น้อยหน่อย <laughs> ครับ เออ
คนฝรั่งเนี่ยเขาจะผูกเงื่อนไขทำแบบนี้ต้องได้แบบนี้ต้องได้แบบนี้ต้องได้แบบนี้เป็นขั้นเป็นตอน
เออ
อ่าตรงนั้นนะผมซึ่งมันยากตรงนี้ตรงนี้ไม่ยากครับเรา
ครับ เออ ของของ New เค ซี Life นี่ไม่ยากเลย
ไม่ยากครับไม่ยากครับ
ตำแหน่งเป็นไงตำแหน่งเยอะไหม
ตำแหน่งเนี่ยมีการลงทุนที่ไม่ได้สลับซับซ้อนนะครับก็คือมี
เอาเอา เข้าๆแล้วแรกเข้าก่อน
อ่าแลกเข้า
กี่ร้อย
แลกเข้าเนี่ยซื้อของชิ้นเดียวก็เป็นสมาชิกได้นะครับแต่เวลาที่ท่านจะทำธุรกิจนะครับท่านจะต้องมีอย่างน้อยๆห้าร้อยคะแนน
คะแนนห้าร้อยคะแนน
อ่าห้าร้อยคะแนนก็ใช้เงินประมาณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
สินค้าตัวไหนก็ได้รวมๆกัน
สินค้าตัวไหนก็ได้รวมกันให้ได้ห้าร้อยคะแนน
ครับ
นะครับให้ได้ห้าร้อยคะแนนเอาเป็นเฉพาะแค่ตัวเราที่จะต้องใช้เนี่ยก็มีละประมาณสอง
อ่า
สาม สอง สามตัวละเฉพาะที่ผมที่ที่ผมจะต้องใช้นะเพื่อสุขภาพก็คือเนี่ย
สามตัวแล้ว อยู่ในใจเลยใช่ไหม
บี วัน
บี วันอ่า
นะครับต่อมาก็คือซิวี่ลดน้ำหนักผมก็จะมีส่วนเกินอยู่นะ
ครับ
อ่ะสบู่นะฮะท่านก็ใช้แล้วใช่ไหมครับก็ถือว่าดี
สบู่เนี่ย โอ้ติดใจเลยคันนี้
อ่ะพุทธใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะไม่ว่าจะเป็นหญ้ารีแพร์ทำให้ช่องคลอดกระชับได้ก็จริงแต่ว่าเราเราไม่ได้กระชับด้วยแต่ว่าเราได้อย่างอื่น
แต่ เดี๋ยว เดี๋ยวพูด ผมพูดถึงสบู่เมื่อกี้
อ่า
ผมไม่กล้าทายตรงนั้นอ่ะ
อ่าอ๋อ
เดี๋ยวมันเอามันเขาบอกว่าฟิตกระชับเดี๋ยวมันหด
ของผู้หญิงกระชับไอ้ของเรามันอาจจะหดไปอะไรไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวหดได้ ไม่ใช่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
อ่าไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
ใช้ได้ทั้งตัว
ครับผม
ไม่กินสมุนไพร
ครับก็ก็คือทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยมันมันเป็นกลางเป็นกลางเปล่งปลั่งนะครับไอ้ตรงไหนเป็นกรดก็ปรับเป็นกรดมากก็ปรับเป็นด่างด่างมากก็ปรับเป็นกลางนะครับ
ครับ เปล่งปลั่งนะ เออเออ ครับ ทาไปสักสองอาทิตย์เอออาทิตย์กว่าๆมีความต่างเยอะมากเลย
แหมรู้สึกก็จะชอบสบู่เป็นพิเศษนะครับเนี่ย
ตอนแรกว่าจะกินบีวันแล้วมันช่องคลอดไม่มี
โอ้ อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหม
ไอของเราเนี่ยมันก็คงจะประมาณสักสามอย่างยกเว้น บี วัน เนี่ยแหละครับเพราะถ้าเกิดผู้ชายกิน
เออ
บี วัน ไปอาจมีหน้าอกนะอาจมีหน้าอกเพราะหน้าอกจะแน่นขึ้นนะผู้หญิงอ่ะ อ่าอ่า
สบู่เหมือนกัน
อ่าอ่าสบู่ด้วยใช่ไหมอ่า
กลิ่นมันเนี่ย
อ่าอ่า
เขาบอกกลิ่นมันเนี่ยหน้าอกเนี่ยขนาดผู้ชายเนี่ยดูที่หน้าอกตัวเองยังจะบอกว่าตัวเอง
ครับ อ่า อ่า
มันไปช่วยปรับฮอร์โมนกลิ่นสบู่เนี่ยนะเพราะมันมีหญ้าเกี่ยวพวกว่านชักมดลูกก็มีไง
ครับ อ๋อครับครับ อ่ามีมี
ถ้าใช้คู่กันเนี่ยตรงประเด็นเลย
มี ครับมีตัวผิวขาวด้วยเพราะว่าผสมด้วยกลูตาไทโอนด้วย
เออ ของบีวันใช่ไหม
นะครับตรงนี้ ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือข้อดีของมัน
ครับ
อืม
ก็ได้เป็น ทู in วัน เลย
ครับ
นะครับอ๋อแล้วมีเบต้ากลูแคนด้วยป้องกันมะเร็งใครที่เป็นเนื้องอกเป็นซีสต์ช็อกโกแลตอะไรต่างๆพวกนี้ที่กำลังจะเริ่มก่อตัวนี่หายหมดเลยนะ
เออ ครับ อืมอืม
อ่าเพราะว่ามีเบต้ากลูแคนที่เข้าไป
ป้องกันก่อน
ไปไปป้องกันไปช่วยเสริมเม็ดเลือดขาว
ครับ
นะทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงแล้วมาจัดการกับไอ้สิ่งแปลกปลอมนี้ได้นะครับเพราะคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนคือเอ่อไปเสริมให้เม็ดเลือดขาวเหมือนกับเม็ดเลือดขาวให้ไปเป็นซูเปอร์แมนเลยอย่างนั้นเลย
อ่า ครับ ครับ
นะอย่างคนเรากลายไปเป็นซูเปอร์แมนเม็ดเลือดขาวก็เป็นซูเปอร์แมนด้วยนะฮะก็คือมีประสิทธิภาพในการจัดการเกี่ยวกับสิ่งสกปรกภายในของผู้หญิงได้เป็นอย่างดีเลยนะตัว
ครับ
บี วัน นะครับ
บางคนอาจสงสัยบอกว่าถ้าแบบนี้คนต้องมีความรู้นะถึงจะเข้าระบบเครือข่ายขายตรงได้บริษัทนิวเคซีไลฟ์เป็นไงต้องความรู้เท่าไหร่ถึงจะมาร่วมงานได้
ครับ อ่า ครับ เอ่อ ที่เนี่ยนะฮะข้อหนึ่งเลยไม่จำกัดอายุ
อืม ครับ
ข้อสองอย่างที่ท่านบอกก็คือไม่จำกัดความรู้
เออ ครับ
นะฮะเพราะว่าเรามีทีม
อืม
นะฮะแล้วไอ้ระบบที่เราทำที่เคยบอกไปเมื่อ
มีพี่เลี้ยงสอน
เมื่อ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 ครั้งก่อนคือนำคนมา
เออ
แล้วก็พาคนกลับ
ครับ
รอรับตังค์
อืมนั่นคือ
อ่ะ
concept เลย
นี่แหละครับคือ concept นำคนมาพาคนกลับรอรับตังค์
อ่า มาในที่นี้หมายถึงว่ามาลงทุนซื้อสินค้า
โดย มาลงทุนซื้อสินค้า
แนะนำมาทำเหมือนกันนี่แหละ
ครับพาเพื่อนมามาดูมาดูว่ามันเป็นยังไง
เออ ครับ
อ่ะผมผมยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า
ฮะ
สมมุติเราจะต่อต่อจิ๊กซอว์ไอ้จิ๊กซอว์เนี่ยมันคือเอาเอาเอารูปภาพมาต่อต่อกันให้เป็นภาพใหญ่
ครับ
เวลาที่เราจะต่อจิ๊กซอว์เนี่ยเราต้องมองภาพ
ถูก
มองภาพเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องมาต่อถูกไหมครับ
อ่า
มองภาพต่อมองภาพต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเนี่ยเราต้องเข้ามาดูก่อน
ครับ เออ
ว่า New เค ซี Life ของเราเนี่ยมันคืออะไร
ที่คุณปราโมทคุยคุยคุยเป็นไปได้ไหม โทรมาถามก่อนพูดถึงนะ
เป็นไปได้ครับโทรโทรมาถามได้ครับโทรมาถามได้
เออ ไม่หมายถึงว่าคนคนสงสัยไง
ครับ
ถ้าสงสัยปุ๊บอย่าเก็บความสงสัยไว้ในใจ
ครับโทรมาถามได้เลยอ่าโทรมาสอบถามได้ครับมีเบอร์โทรวิ่งอยู่
โทรมาสอบถามเลย อ่า แล้วก็จะให้คำตอบไป
นะครับ ครับผม
เหลือเวลาสั้นนิดนึงอยากจะฝากอะไรถึงคนว่างงานอยู่ตอนนี้ฮะ
เอ่อก็ถือได้ว่าเป็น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 โอกาสที่ดีนะครับสำหรับคนว่างงานตอนนี้เพราะว่าเราสร้างระบบรองรับรวยทะลุรากหญ้า
ครับ
นะครับนำคนมาพาคนกลับรอรับตังค์ต่อไปในอนาคตในเร็วๆนี้นะครับเราสร้างระบบที่ท่านอยู่ที่บ้านท่านก็สามารถที่จะทำธุรกิจได้ไม่ต้องมาที่นี่นะครับ
อืม
รวมคนกันแล้วก็ดูทีวีพวกเราทำเป็นระบบมาแล้วนะครับแต่ว่ารายละเอียดยังไงตอนนี้เวลาน้อยมากเดี๋ยว
ครับ ครับ
ชมกันในครั้งต่อๆไป
ดูไปเรื่อยๆ
ดูไปเรื่อยๆนะครับดูทีวีไปเรื่อยๆ
อ่า ครับ
นะครับ
ไม่คือเรียกว่าอย่าทิ้งจอ
ครับผม
แล้วจะรู้คำตอบดีๆ
ครับ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวดีๆเราพยายามนำมาฝากวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับเพราะว่าวันเดียวหรือ ยี่สิบเอ่อสามสิบนาทีไม่สามารถพูดได้ทั้งหมดก็ค่อยๆซึมลึกไปเรื่อยๆแล้วกันเกิดความเชื่อมั่นหรือข้อสงสัยหรือข้อหมั่นไส้อะไรก็แล้วแต่นะครับโทรมาคุยโทรมาปรึกษาดู
ครับโทรถามได้ ครับ
ฟรีครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณปราโมทสิงโตนะครับ
ครับ
ซึ่งให้เป็นให้เกียรติมาร่วมรายการครับผมครับ
ครับ
ติดตามชมรายการกล้าท้ารวยได้ใหม่นะครับวันและเวลานี้แหละครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ